สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการอธิบายเรื่องของการสร้างพื้นที่เก็บงานนะครับ วิชา IS และ PBL นะครับ เมื่อสร้างพื้นที่เก็บงานเสร็จแล้วนะครับ ก็จะต้องทำการแชร์ลิงก์นะครับ เพื่อส่งไปให้คุณครูที่ปรึกษาแนบในไฟล์ Google Sheet ของคณะทำงาน PBL ต่อไปนะครับ ขั้นตอนการสร้างพื้นที่เก็บงานนะครับ มีวิธีอย่างไรบ้างไปรับชมกันนะครับ ขั้นตอนการสร้างพื้นที่เก็บงานนะครับ อันดับแรกก็คือนักเรียนจะต้อง login อีเมลก่อนนะครับ ซึ่งเมลที่ใช้ก็ต้องเป็นเมลของโรงเรียนนะครับ ต่อมานะครับ เมื่อ login อีเมลเสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการเข้าแอป Google Drive นะครับ ต่อมาครับก็จะทำการสร้าง Folder นะครับ ซึ่ง Folder เนี่ยนะครับ ก็จะต้องมีการสร้างรูปแบบนะครับเป็นไปตามที่กำหนดนะครับ เมื่อเราทำการสร้างพื้นที่เก็บงานเรียบร้อยครบถ้วนแล้วนะครับ เราก็จะต้องแชร์ลิงก์นะครับ Folder ที่เก็บงานของเราเนี่ยไปให้คุณครูที่ปรึกษานะครับ เพื่อให้คุณที่ปรึกษาส่งลิงก์นะครับ แนบลิงก์ไปยังในไฟล์ Google Sheet ต่อไปนะครับ ทีนี้จะเป็นการสาธิตนะครับ แต่ละ step ให้นักเรียนดูนะครับ อันดับแรกนะครับ นักเรียนก็เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ login อีเมลโรงเรียนให้เรียบร้อยนะครับณที่นี้ของครู login เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมนะครับต้องเช็คว่าเป็นเมลโรงเรียนนะครับ เมื่อทำการ login อีเมลเรียบร้อยนะครับ ให้เรากดที่แอปตัวนี้นะครับ แล้วก็เปิด Google Drive ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับก็จะเข้าสู่แอปพลิเคชัน Google Drive ตรงนี้เนี่ยไม่ต้องสนใจนะครับ เพราะของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ ใครมีงานก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ส่วนบางคนอาจจะยังไม่มีเนาะก็จะเป็นว่างเปล่านะครับต่อมานะครับให้เรากดไปที่ใหม่นะครับ แล้วก็กด Folder ใหม่นะครับขั้นตอนนี้ก็คือขั้นตอนการสร้างพื้นที่เก็บงานวิชา IS หรือ PBL ของเรานั่นเองนะครับ การตั้งชื่อ Folder นะครับ ก็แนะนำนะครับให้ตั้งเป็นชื่อโครงงานของเราเลยนะครับ อันนี้คือ Google Sheet ที่คุณครูที่ปรึกษาแต่ละห้องจะต้องมีนะครับนักเรียนชื่อโครงงานนักเรียนชื่อว่าอะไรนะครับ นักเรียนก็ตั้งเป็นชื่อ Folder หลักตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เมื่อใส่ชื่อ Folder เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดสร้างนะครับกดสร้างนะครับจากนั้นนะครับแอป Google Drive นะครับก็จะสร้าง Folder ขึ้นมาให้เรานะครับ อันนี้ก็คือพื้นที่เก็บงานของเรานั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ต้องเข้าไปข้างใน Folder หลักนะครับ เข้าไปข้างใน Folder หลัก เพื่อไปสร้าง Folder ย่อยนะครับ อีก 8 Folder นะครับ ซึ่งจะต้องสร้างตามตัวอย่างแบบนี้เลยนะครับ ว่ามี Folder อะไรบ้างนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อนักเรียนจะต้องเวลาเรียนทำงานเสร็จนี่ก็ต้องอัพไฟล์ต่างๆ เข้าไปแต่ละ Folder ให้ถูกต้องนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างก่อนนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ เค้าโครงนะครับ คณะทำงาน PBL ได้ใส่ตัวอย่างไว้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคุณครูที่ปรึกษาสามารถเอาไฟล์นี้ให้นักเรียนนะครับ ไปนั่งดูได้เลยนะครับ หรือไปทำตามได้เลยก็คือเราใส่ทั้งไฟล์ Word แล้วก็ PDF ไว้แล้วนะครับ เพราะนั้นแต่ละหัวข้อนะครับมี นักเรียนจะต้องเขียนอะไรบ้างยังไงแบบไหนนะครับ ก็สามารถดูจากไฟล์ตัวอย่างได้เลยนะครับ ซึ่งเราใส่ไว้แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นเค้าโครงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาคณะทำงานตรวจนะครับ ก็จะเข้ามาตรวจใน ไดตรงนี้นะครับ เพราะนั้นถ้าของใครไม่มีงานนะครับก็จะไม่มีคะแนนนะครับ นี่คือสามารถไปดูได้เลยนะครับ ทุกบทว่าเราใส่ไว้แล้วนะครับ รวมไปถึงนะครับสุดท้ายนะครับที่ โฟลเดอร์ที่ 6 ตรงนี้นะครับ ที่จะต้องสร้างนะครับ รวมทุก บทเข้าไว้ด้วยกันนะครับ เราก็มีตัวอย่างให้ดูแล้วนะครับ ว่านักเรียนจะต้องสร้างออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ รวมไปถึงโปสเตอร์นะครับ เราก็มีตัวอย่าง นะครับ ให้นักเรียนดูว่าโปสเตอร์นะครับพี่ๆเขาก็ทำกับ Canva เนาะ จะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ครูใส่ไว้นะครับ3ตัวอย่างก็สามารถ ไปดูได้นะครับว่า ควรจะใส่อะไรลงไปในโปสเตอร์ ควรจะออกแบบออกมาประมาณไหนนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ก็สามารถ ปรับได้ตามความเหมาะสมนะครับ โอเค เมื่อนักเรียนรู้แล้วว่าเราจะต้องสร้างโฟลเดอร์ย่อยนะครับ ข้างในของตัวเองแบบนี้นะครับ อันนี้คือโฟลเดอร์หลักที่เมื่อกี้เป็นตัวอย่างสร้างนะครับ ต่อมาการสร้างโฟลเดอร์ย่อยก็เหมือนกันครับ การสร้างโฟลเดอร์ก็กดใหม่แล้วก็กดโฟลเดอร์ จากนั้นนักเรียนก็จะต้องไล่ ตั้งชื่อนะครับ ให้เหมือนตัวอย่างเลยนะครับ ไปทีละอันนะครับ ก็เริ่มจากเค้าโครงนะครับ ไปถึง บทที่1นะครับ ก็ต้องสร้างแบบนี้ ทุกอันนะครับ แล้วก็เวลานักเรียนทำเอกสาร อยู่ใน อันไหนนะครับ นักเรียนก็จะต้องเอามาใส่ในโฟลเดอร์นั้นด้วยนะครับ ครูขออนุญาตสร้างไปเรื่อยๆนะครับ บทที่3นะครับ ก็ สร้างไปนะครับ โอเค บทที่4นะครับ อันนี้ก็ตั้งชื่อนะครับนักเรียนอย่าลืมตั้งชื่อให้เหมือนเลยนะครับ ตรงนี้เป็นการ บังคับเลยว่า pattern นี้ต้องเป็นเหมือนกันทั้งโรงเรียนนะครับ บทที่5นะครับ อันนี้ก็จะเป็น บทที่6นะครับไม่ใช่บทที่6โทษทีครับ อันนี้ก็จะเป็น โฟลเดอร์นะครับ ข้อที่6นะครับ เรื่อง รายงานที่สมบูรณ์แล้วนะครับ รวมกันเป็นรูปเล่ม5บทก็จะอยู่ต้องเอามาใส่ในนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นโปสเตอร์นะครับ มีทั้งหมด 8 โฟลเดอร์นะครับ ก็เค้าโครงเป็น0นะครับ จะได้ไล่ดูง่ายๆนะครับ เหตุผลที่ต้องทำอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวอธิบายก่อน เพราะว่าเราแบ่งการตรวจเป็นเทอม1เทอม2นะครับ เทอม1เราจะดูเค้าโครงแล้วก็บทที่ 1 2 3 นะครับ ส่วนเทอม2เราจะดูบทที่ 4 บทที่5นะครับ แล้วก็ดูไฟล์ที่นักเรียนรวมเรียบร้อยนะครับ มีปก มีรองปกเรียบร้อยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ต้องมีโปสเตอร์ นะครับทีนี้หน้าที่นักเรียนนะครับ นักเรียนสร้างโฟลเดอร์หลักแล้วนะครับ ที่ตั้งชื่อเป็นชื่อโครงงาน ข้างในมีโฟลเดอร์ย่อยเสร็จเรียบร้อย แต่เนี่ยอย่าลืมนะครับ นักเรียนก็จะต้อง อัปโหลดไฟล์ต่างๆ เข้าไปข้างในโฟลเดอร์ย่อยด้วยนะครับ ไฟล์ที่นักเรียนพิมพ์เอาไว้นะครับ ซึ่งท่านยังไม่รู้ว่าจะต้องพิมพ์อะไรยังไง ย้ำอีกครั้งนะครับก็จะต้องไปดูแม่แบบตัวนี้นะครับ ซึ่ง ในแม่แบบตัวนี้นะครับ ครูใส่ไว้ใน Google Sheet นะครับของแต่ละห้องไว้หมดแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ สามารถไปขอได้ที่คุณครูที่ปรึกษานะครับครูที่ปรึกษาก็จะต้องส่งลิงก์ตัวอย่างตรงนี้นะครับเวลาสอน โฮมรูมก็จะต้องบอกนักเรียนว่าต้องไปกดดูตัวอย่างจากลิงก์นี้ส่งให้นักเรียนดูนะครับ เมื่อเปิดขึ้นมาก็จะเจอตัวอย่างในแต่ละอันมีอะไรบ้างนะครับ นักเรียนเขาก็จะได้ไปเปิดดูนะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างให้นักเรียนดูไว้นะครับเพราะฉะนั้นสมมุติว่านักเรียน อันนี้ผมจะสมมุติเนาะสมมุติว่านักเรียนเนี่ย สร้างเค้าโครงเสร็จแล้วนะครับสร้างเค้าโครงเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็จะต้องอัพไฟล์เค้าโครงเข้ามาในนี้นะครับ วิธีการก็คือเข้าไปในโฟลเดอร์นั้นนะครับ แล้วก็กดใหม่ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นอัปโหลดไฟล์นะครับ จากนั้นถ้าสมมุติไฟล์นี้เป็นไฟล์ของนักเรียนที่เรียนพิมพ์ในเครื่องตนเองนะครับ แล้วก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็แนะนำให้ ส่งทั้ง 2 ไฟล์ก็ดีนะครับ เป็น Word ด้วย PDF ด้วยนะครับ แต่อย่างน้อยต้องมี PDF เนาะ เพราะว่าคุณครูเขาจะได้เปิดดูได้นะครับเมื่อนักเรียนอัพเข้ามาแล้วนะครับ ก็มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เวลา คณะทำงานเข้าไปนะครับ ก็กดปุ๊บก็จะสามารถดูได้ว่าเค้าโครงของนักเรียนเรียบร้อยหรือยังนะครับ อันนี้ครูอัพไฟล์ ตัวอย่างเข้าไปเนาะ ก็จะยังไม่มีร่องรอยการเขียนนะครับเดี๋ยวจะไปเปิด ตัวอย่างนะครับ ของกลุ่มที่พี่ๆเขา ได้ดำเนินการไว้แล้วนะครับอย่างเช่นม.6/4 นะครับ ก็เค้าโครงนะครับของกลุ่มนี้เห็นไหมครับ ก็จะมีการพิมพ์ร่องรอยหลักฐานเอาไว้แล้วนะครับ คุณครูที่ปรึกษาหรือคณะ PBL ก็จะสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ว่านักเรียนดำเนินการหรือยังนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการสร้างโฟลเดอร์หลัก แล้วก็โฟลเดอร์ย่อย รวมไปถึงการอัพงานเข้ามาเก็บ แต่ละโฟลเดอร์นะครับ จากนั้นนะครับขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ก็คือขั้นตอนของการแชร์ลิงก์นะครับไปให้คุณครูที่ปรึกษา วิธีการแชร์เราจะไม่แชร์จากโฟลเดอร์ทั้ง 8 อันนี้นะครับ เราจะแชร์จากโฟลเดอร์หลักตัวนี้นะครับโฟลเดอร์หลักตัวนี้เลยนะครับ วิธีการก็คือเรากดที่สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ที่เป็นโฟลเดอร์หลักของเรา แล้วเราก็กดแชร์นะครับ รูปคนบวกนะครับ กดขึ้นมาเรียบร้อยจากที่มันปิดอยู่นะครับจำกัดให้เปลี่ยนเป็นทุกคน ที่มีลิงก์นะครับ จากนั้นกดคัดลอกนะครับแล้วก็เสร็จสิ้นนะครับเมื่อเรากดคัดลอกเนี่ยเราก็จะได้ลิงก์ที่สามารถนำไปแชร์ให้คนอื่นได้แล้วนะครับนักเรียนก็ สามารถส่งไปในไลน์ให้คุณครูที่ปรึกษาก็ได้นะครับแต่เมื่อส่งแล้วนะครับสมมุตินักเรียนก็กดคลิกขวาวางหรือ Ctrl V ได้เลยนะครับ คุณครูที่ปรึกษาเนี่ยเมื่อได้รับลิงก์แล้วเนี่ยก็จะต้องเอาลิงก์เนี่ยครับไปแปะ นะครับใน Google Sheet ตัวนี้ของตนเองนะครับของแต่ละกลุ่มอันนี้เป็น part หน้าที่ของครูที่ปรึกษานะครับตามที่คณะ PBL ได้ ชี้แจงไปนะครับครูที่ปรึกษาต้องเป็นคนมาแนบนะครับเพราะว่าชีตตัวเนี้ย นะครับเราจะไม่ส่งต่อให้นักเรียนนะครับเพราะว่ามันสามารถลบแก้ไขได้นะครับเพราะฉะนั้น ชีตนี้จะเป็นหน้าที่ของครูที่ปรึกษาต้องดำเนินการนะครับนักเรียนก็คือสร้าง Folder นะครับเรียบร้อยใส่ ร่องรอยหลักฐานแต่ละหัวข้อนะครับแล้วก็แชร์ ลิงก์หลักไปให้คุณครูที่ปรึกษานะครับเพื่อปรึกษามาแนบนะครับเพราะนั้นคณะทำงานก็จะสามารถตรวจจากตรงนี้ได้เลยนะครับว่าแต่ละกลุ่มเป็นอย่างไรบ้างได้ดำเนินการหรือยังมีไฟล์หรือยัง นะครับเหมือนกลุ่มนี้นะครับลองเข้าไปเช็คดูเห็นไหมครับบทที่3นะครับก็จะต้องมีร่องรอยที่เขาได้เขียนไว้แล้วนะครับก็จะสามารถประเมินผลได้ง่ายขึ้นนะครับ ครับผมนี่ก็คือขั้นตอนการสร้างนะครับ Folder นะครับด้วย Google Drive นะครับเป็นพื้นที่เก็บงานแล้วก็แชร์ลิงก์นะครับไปให้คุณครูที่ปรึกษาก็มีขั้นตอนดังนี้นะครับเพราะนั้นวิดีโอนี้ก็ขอสรุปขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ